อ้าวไปเลย
แทนที่มันจะ report ไอ้เหี้ยไม่เดินผ่านไปเฉยเลย
อ่ะมันบอกว่าไอ้นี่เอาเมดิคอลเนี่ยกูว่ามันตายแล้วนะ กูยังไม่ตายว่ะ
ไม่น่าจะเหลือมั้งเออ มันน่าจะไม่เหลือแหละ
ตายแล้ว
เด้ง ก้าวหน้าหรือเปล่า เฮ้ยประตูเปิดอ่ะ
ยิงเลยใช่ไหม อ๋อเตรียมพร้อมเข้าซ้ายขวาประจำที่
ฮัลโหล ผมมา
ฮัลโหลแล้วค่อย
ผมมาซื้อของครับมีเปล่า
ในความ
มาซื้อของครับ อาดูแคชเชียร์อยู่ไหนอะ
นายเริ่มก่อนนะนายเริ่มก่อนนะฉันไม่ผิดนะ
โอ้
ถือลูกซองด้วยวะ เอาพี่
ยิงกูก่อนนะหนุ่ม
เฮ้ยชิวชิว
ห้ามห่างไกลขนาดนั้นฮะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วเพื่อนตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันยิงประตูเป็นรูเลย เฮ้ยคน
อ้าว civilian ละหนึ่ง
ไม่แล้วคนแล้วทำไมอ่ะมึงเป็นอะไรก่อน
civilian ละหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคน
ไอ้คน
เอายิงพวกกันเองเลยเหรอ
มันให้เกินใส่กูก่อนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นไอ้นี่
มันให้คนใส่กูก่อนอ่ะ
กูหมู่ไอ้เหี้ยนี่
วันดีโลกไปเลย
พันเลยอ่ะกินไงกับฟิลดิกูขึ้นเป็นพันเลยเมื่อกี้
มึงยังจะลีอีกเหรอ ว่าพวกเราควรกลับไป พวกเราไม่ควรถือปืนลูกซอง
ไอ้ไม่มันก็ปืนพกมึงพาปืนพกมา
ปืนพกเหรอ
อะไรเป็นพกไม่จำเป็น
เออ
กูมีอยู่แม็กสองแม็กเองอ่ะ
โอ้ได้ไม่ต้องยิงเราไม่ยิงเราไม่เล่นยิงเว้ย
ฮะ
ไม่ได้ยิงเนี่ยควบคุมสถานการณ์พอ นี่จริงจังกันนะจริงจังกันนะ
เดี๋ยว จริงจังเหรอกูมีแค่ปืนพกนะเดี๋ยวมันตาย
เออไม่เป็นไรไม่ต้องยิงเงี้ยยิงขาก็พอยิงขาก็พอ
ขาก็ตายได้ไม่รู้เหรอ
พูดมาก
Hands up the air
ก็เข้าไปดีมองเฮีย
เช็คไงไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
เร็วมากเลยนะ
แม่งใครแม่งบังอยู่ออกเกมเลย
โรเจอร์ ไม่อย่างนี้
ไปไอ้เหี้ยเราไป แม่งกูเดินไปสัตว์ใครแม่งบังหลังกูเหี้ย
เอ้ยกูไม่เยอะกว่าดีกว่า
เดิน กระบุนเลย ไอ้โจรดีนะกูใจดีไอ้สัตว์แม่ง ใจไม่ดีนี่กูอัดลูกซองเข้าหัวเลยหัว
โอเค เป็นเล่นดีๆ
ไป เอาเซตคนปกติก็มาเล่นกันเลย
เล่น safe เหรอ
ใช่
เย้
ไม่ใช่ safe เขาเรียกแบบคนปกติ เล่นแบบมนุษย์เขาเล่นกันเลย
ไม่ไง ชีฟครับชีฟครับผมขอพกกระสุนลูกซองไปสักกระบอกได้ไหมครับ แต่แม็กเต็ม10 เลยครับ
พกไปหาแม่ พกไปยิงแม่ไง
แล้วเอาอะไรเดี๋ยวส่องกระโปรงหน้าหนึ่ง
พูดอะไรของมึงเนี่ย
ส่องกระโปรงอยู่ไหนละ อ๋อเนี่ยพาที่ส่องกระโปรงไปละ
ไอ้นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย หนุกเลย
แล้วดันนี่จริงดิ
วอร์มก่อนนะเฮีย
โยวอร์มเหรอ
เออพูดมากเลยกูวอร์มหน้ามึงเดี๋ยว เฮ้ย เครียดแบบมีเพื่อนปัญญาอ่อนเลย มึงไม่จะเปลี่ยนชื่อเลยไหม
ฮะ
ไม่จะเปลี่ยนเสื้อเลยมึง
ไม่ อุตส่าห์ได้มา มันได้มาโคตรยากเลย
โอ้ย
เป็นไรกันเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยเออ reload ละ
รู้แล้วเหรอ
หายไปแล้วแม็กหนึ่ง
เลิกยิงมั่วที่ขอร้องอย่างเงี้ย ไม่ยิงเฮียทุกคนก็ไม่มี มีแต่เพื่อนมึงไงเนี่ย
อุ้ยเออเจ๋ง
ไอ้เหี้ยแค่ตัวเดียวมึงจะเอาเม็ดนั้นยัดเลยเพื่อน
เยอะ
เทเซอร์มึงอยู่ไหน
Excellent work. Don't stop now.
ไป
ไม่ได้เกิดวะ
เอ้า
ตรงงูมีตรงงูมี
ได้ตัวนั้นได้ มีติเขาด้วยนะ
เหี้ยปืนกูแม่ง ยาวเป็นเมตรเลย
จับดิจับดิ
ไปตีเขาด้วยเฮีย
เอ้ยว่ามันโกกันได้อย่าไปสนใจ โดนไหม ยิงแม่งยิง ไปยิง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แล้ว
เฮ้ยยิงแฟดยิงแฟดโดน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 
ยิงปืนพกทำเชี่ยอะไร
ไม่ใช่ปืนพกเว้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายสวยสวยสวย
ไม่ใช่ปืนพกมันเป็นนี่แม็กปืนสเปรย์เปเปอร์
ได้ดีมากดีมากทุกคน ไม่แต่กูเป็นปืนจริง
ไอ้ไม่ตะเกียนะ
ไม่แต่เมื่อกี้เป็นปืนจริง
ไม่ของ กูเนี่ยแล้วมึงยิงมึงพาไปทำไมไอ้เหี้ยปืนจริงอ่ะ
ผมประกันตัวผมประกันตัว
โอ้หมดละ หมดแล้วเหลือแค่ ไฟเมเนเจอร์กับไอ้เด็กกันปะ อ่ะกูดีโหลละใช่ไหมกู
ผมไม่เจอกับดักข้างหน้าหรอมั้งเออ
เจอเด็กอะ ใช่ you I don't know you who are you
โอ้ manager แม่งโดนเป่าหัว
อ่ะโดนเป่าหัวเลย
ไม่ manager โดนพวกผู้ร้ายเป่าหัวแม่งหัวแบะเลย มึงเอาปืนจริงออกไปเลยนะขอร้องเลย
ไม่มีใครตายสักหน่อยเหี้ย
เดี๋ยวมันก็ตาย
ผม professional ครับ
เดี๋ยวมันก็ตายมันก็อยู่
ไม่ยิงคนไม่ยิงเพื่อนมึงอะ
<coughs> ทีซึมกระสุนไม่ทันใจ
อัพมันอัพ taser ใหม่มาโอเคหน่อยยิงโดนแบบโอเคเลยเมื่อก่อนแม่งยิงเฉียงซ้ายมั่งเฉียงขวามั่ง
มึงเอาด่าน
ด้านไหนอะ
ไหนที่พวกเรายังไม่เอสอ่ะ
ไอ้ ที่เป็นขี้ไงกับดันไอ้เหี้ยมืดๆใช่ไหม
เอาเลย
ด่านไหนอ่ะ
ไม่เราหาของไม่เจอไม่ใช่เหรอร้านนั้นน่ะ
ไม่ เอาด่านนี้พวกเราเอสยังไอ้ hotel วะไอ้ที่มันมีกับดักระเบิดอ่ะ
ไม่ยัง
ยังเหรอไอ้เหี้ยเข้าไปประตูแม่งระเบิดไม่พักเลยสัตว์
เอาไหมอะ
เอาด่านนี้ก่อนก็ได้ พวกเราหาของเจอเปล่าหาไม่เจอ
ไปได้ ไปเหอะด่านโรงแรมก่อนก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
ถ้าจะไม่ผิดพวกเราหา
โรงแรมเลย
item ไม่เจอปะ พวกเราเป็นไม่ได้อะ กูดีเลยอะ เวยี่จีสัตว์เราเหี้ยเลย
ในเพิ่งกดกันรีบไปไหนเลย
ด่านไหนอะ ด่านเป็นตะกี้เหรอ
เดี๋ยวโฮเทล โฮเทล
hotel ชิบหายแล้วยังกลัวอย่างกลัวระเบิดเลยเอาที่ส่งไปหน่อยดิ
เอา mirror ไปดิใครก็ได้พา mirror ไปเดี๋ยวกูพาไอตัวตีเปิดประตู
พาไปทำไม
พามีเรื่องอยู่แล้ว
อ๋อไปเลยพวกมึง กูพาแฟดอะทั้งตัวกูมีแต่แฟด
เสียงไม่ <coughs> เลยกระตับไปเลย
<laughs> มาละ
Heavily barricaded, may have planted traps in multiple
มันก็ไม่มีหรอกมั้ง
site. Make entry, exercise extreme caution.
เกิดตู้สองเฉย
จับ
Continue with
จับดิ เคลียร์นะ ในห้องไม่รู้ระวังระเบิดนะดูก่อน
มาเดี๋ยวด้วย
อ่ะไม่ต้องเว้ยเราเปิดแง้มได้เว้ย
เก็บปืนหมดใช่ไหม
มีคนนะ จะเข้าไปส่งหลักเลยไหม
ก็ดีนะ วางระเบิดนะ
ที่ก็จงหลักเลย
เราไอ้นี่ก่อนไหมชิดชิดชิด
มันทุกทิศเลยนะ สองดีเราเฮียอะไรมิน
โอ้ ไม่ต้องสองเว้ยเราสามารถแง้มดูได้
ไม่มี เตะเลยเพื่อน
แล้วก็บูมไป
เข้าไป
มีคนตายอยู่
เฮ้ยขวามีขวามีขวามี
มีคนข้างใน
ซ้ายมีคนแต่เป็น civilian
คนนู้นนะเปิดประตูนี้ก่อนตัวนี้ตัวนี้
เข้าไปดิ จัดนะ
จับเลยจับเลย ดูให้ดูให้
แบะหนึ่ง เอ๊ะ agent ซ้ำ ใครอ่ะ
มี
เปิดไฟฉายได้เปล่าเกมเนี้ยกดอะไรอ่ะ
จับคนสำคัญได้
กด R
ก็แล้ว
L
L L เฮียเลย
กดอะไรอ่ะ
เมาส์กลาง
เมาส์กลางเหรอไม่
เอ้ยไม่ใช่ดิ F
เมากามอะไร
กูเชื่อ
X เปล่า X
ไม่ใช่
T
ไฟฉายไม่มีไม่ได้ใส่มาไอ้สัตว์
V เออไม่ได้ใส่มา
ไม่ต้องใส่มา
มันใส่ในปืนน่ะมันจะมีอ่ะ
อย่ามืดเลยเหี้ยโอ้ night vision ไงเหี้ย
ไม่ใส่ตรงนี้เนี่ยนะ
night vision กดอะไรนะ N ปะใช่ใช่ใช่ เหี้ยตากูบอด หมอบดีรอเหี้ยอะไรมึงอะ ลองซ้ายขวา สองดิ
เหี้ยปืน custom ได้ป่ะ
สองดิ ไอ้มินสองดิ
เอ้าไอ้สัตว์ใครเปิดไอ้เหี้ย
ส่องอะไรกูเพิ่งปิดไปเมื่อกี้เนี่ย
โคตรดีไอ้ปืนนี่ เล่นอย่างง่ายเลย
ไม่บอกมันโกงกันไปเนี่ย
เดี๋ยวตาหน้าพวกเราเล่นแบบไม่ใช้ปืนนี้แล้วกัน
ไม่ขอเคลียร์ทั้งหมดก่อนได้ป่ะ
แบบใช้แค่ใจซื่ออะ เฮ้ยปืนนี่มันโกงมันไปแม่งยิงกูยิงอย่างไกลจะโดนเหรอ แม่งก็เจ๋ง ใช้ปืนทำไม กดดิกดดิ
ไม่ปืนนี่
กู ฮิวปั๊บ
ไอ้เหี้ยปืนนี่ไม่ work กว่า pepper ball ไอ้
อะไรบอนะ
ระวังระเบิดนะแม่นี่ระเบิดระเบิดระเบิด
ไป เอาออกออก มีระเบิดระเบิด
อืม
โอเคสวย นัดหนึ่ง วันมอ
มันจะแย่งกันออกประตูให้ได้หรือพวกนี้
นู่นระเบิดระเบิด
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเคแล้ว
เคลียร์ปุ๊บพอพูดว่าเคลียร์แล้วเปิดปั๊บปุ้มไอ้เหี้ยฮะ มีคนนะขวามือขวามือ
น่าจะหมดแล้วเปล่า
อ๋อไอ้แม็กนี่หว่าแต่ตกใจ ไปเคลียร์ห้องนี้ต่อปะ
เคลียร์แต่ละห้องเลยห้องกลางก็สุดท้าย
ระเบิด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 อย่า
เดี๋ยวมีระเบิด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  ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำกูไปละ
กูตายกูตาย
มึงใครมันดักกูนี่
อะไร
โอเคเข้าไป
กูเจ็บแล้วที่แขนไปเลยใครไม่เจ็บ กระจายเจ็บเมตร
เดี๋ยวเช็คส่องก่อนได้ไหม
ไม่มีนะ ตรงนั้นมีปืนพกอยู่ที่มัน
Trailers incoming.
หืม
ไม่ได้เยอะเก็บอีก
Entry team, this is TOC. Trailers en route.
กี่คนเนี่ย
Element, this is TOC.
ออกข้างนอกเปล่า
Trailers en route.
ทางเนี้ย
เดี๋ยวเช็คตรงนี้เช็คตรงนี้ให้เคลียร์ก่อน
ไม่เยอะ
ใครยิงอะไร
มึงก็รีบไปกันเนาะ
กูอยู่ข้างมือ
ไกลแม่งไปเดียวน้องเมียนนะ
มาเอาพอครับ มาช่วยกันหน่อยกำลังเสริมผมได้ละ ได้ตัวทุกคนละ
This is TOC. Trailer standing by. TOC to lead. Secure it and keep going.
อ่ะจับแล้ว
เยอะแล้ว
ยัง ไม่มันไม่บังคับจบแต่ว่าพวกเรายังไม่เอสใช่ไหม
เคลียร์หมดแล้วจริงเปล่า
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ใช่
ยังต้องหาพวก
ยังไม่ได้ไปห้องกลางเลย
แต่ตรงกลางมันต้องมีอะไร
ห้องกลางไม่มีคนเลย
ต้องไปดูต้องไปดู
พี มีบ่ ไม่อยู่ห้องกลางบ่
แต่เราเคลียร์หมดแล้วนะ แล้วห้องกลางไม่มีคนแล้ว
ไม่มี
ครั้งแรกที่ห้องกลางไม่มีคนวะ
ใช่
เชี่ย
ส่วนใหญ่แม่งจะแบบ ตรงนี้แม่งเกิดวอลเลย ไม่มีปืนอยู่เนี่ย ใครยิงกันไม่เก็บปืนอ่ะเฮีย มึงจับแต่คนไม่จับปืนอ่ะ
ไอ้นู่นแน่งานแบบนั้นเลย
กูเราเฮีย
นี่ไง
ไม่ใช่มึงทำอะไรแบบนั้น
กูไม่ได้ยิงเลย
งานแบบนี้ทุย
อยู่ฝั่งนู้นน่ะไม่ได้ไปซ้ำเลย
เฮีย
กูก็ตามพวกมึงตลอดอะ
ถูก
โอ้ชนะเลยวะ
เอสโอเคสวย
เย่น่าจะไงวะแค่ครั้งเดียวเลย
ก็อาวุธมันโกงไง
อาวุธมันโกงงี้
เปลี่ยนอาวุธนะ เราจะไม่ใช้ปืนนี้
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
มือ
กูจะพาแต่ไอ้เหี้ยปืนเปเปอร์ไว้
สมจริงไปหน่อย เชี่ยไอ้พวกไม่ทันพัฒนาไอ้สัตว์เขาอุตส่าห์พัฒนาใส่ปืนยี่นี้เข้ามาพวกมึงไม่เล่น
มึงอ่ะไม่พัฒนาเฮียใช้ของกูไอ้เฮีย
ไม่ พาไปคนเดียวก็พอเลยเว้ยปืนนั่นน่ะ
พาทำไมอ่ะ มันไม่หนุกกันดิ
พาไปกันหมดแม่งโกงเหี้ย
มันไม่หนุก
พาแม็กเดียวพาคนหนึ่งแม็กเดียวก็พอเลย
ไม่ต้องพาไอ้เหี้ยของพันนี้
เออไม่หนุกก็ไม่ต้องเล่นมึงไปเล่นเองเงี้ย
<laughs>
พาได้เลย
มันจบเร็ว
สักแม็กเดียวก็ได้
มันจบเร็วเกินไป
โอ้ยด่านนี้ง่ายอะมึงลองไปเจอด่านนู่น แม็กหนึ่งก็ไม่พอ
เล่นยังกลัวเลยใช้ปืนเหี้ยนี่กูยังกลัวเลยแม่งพาดาบมาไอ้นุสวยเสียว
<laughs>
แบบเฮีย
โอเคตอนนี้เดียว
อะไรปราณตะวันนี่
อ่ะลดเลยแม็กเดียวนะปืนแบกแบงพาได้แค่แม็กเดียว
เฮ้ยตกลงพาหนุก
แม็กเดียวแม็กเดียวจริงๆเลยที่เหลือมึงเอาไปลงกับพวกอนุเทเซอร์
มันกูพาเพชรเบงกันหมดอะที่ซื้อกูไม่ใช้เหี้ย
ได้ แต่เป็นไปได้ก็อย่าใช้กันแล้วกัน
กูไม่ได้ยิงด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
เราเช็ดแต่เพชรเบงไอ้ที่ซื้อเวนนี่อีกไอ้เหี้ย
ไม่เราไปเล่นด่านมือกันนี่
เป็นไปได้จะไม่ใช้กันนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย